อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องภายในเนี่ย มันไปสมมติฐานเอาทั้งนั้นนะครับ FC ไปสมมติฐานว่าน่าจะเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ไง เขาก็ด่าเอาสินะ ด่าเอาสิ จะเหลือไหมล่ะ นี่แหละ ชีวิตของยายคนนี้นะ สงสัยจะอยู่ไปไม่ได้นานหรอกนะ โดนเขาด่าเสีย พูดง่ายๆโดนเขาด่าตุยไปเลยอ่ะ ในลักษณะนั้น ถ้าเขาไม่ด่าคงจะนอนไม่ได้หรอกนะ คือมันติดไปแล้วอ่ะ บอกง่ายๆว่าติดไปแล้ว ติดกับการด่าไปแล้ว เกี่ยวกับคือให้เขาด่าติดไปแล้ว เอาจริงๆ คนเราเนี่ยถ้าไม่มีโรคจิตนะ แบบจิตอ่อนๆน่ะนะ เป็นลักษณะว่าต้องด่าฉันก่อนนะ ฉันถึงจะโอเคนะ ถ้าไม่ด่านี่นอนไม่ได้ นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นก็ด่านะ เขาก็ด่าเอาสิ เขาก็ลุมด่าเอาดูไม่จืดนะ เขาบอกว่าให้ดูแลลูกตัวเองไม่ดีฝ่าหรือ จะไปสนใจคนอื่นทำไม ดูแลลูกตัวเองนั่น ลูกตัวเองจะโดนอยู่นั่นน่ะนะ <laughs> นะ เขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องสนใจหรอก ดูแลลูกตัวเองนั่นน่ะ ที่เขามาเนี่ย เขามาเร่งให้ได้ลูกตัวเองเนี่ยติดคุกไวๆ โอ้โห เสียเลยงานนี้ ถามหน่อยนะ ช่วยเหลือลูกตัวเองได้หรือเปล่า ทำอะไรได้บ้าง ถามหน่อยนะครับ ช่วยได้ไหม ไม่ได้สักอย่าง แอดดูแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เห็นจะช่วยใครได้เลย เขาบอกว่า ไปให้กำลังใจใครคนนั้นก็ติดคุกหมดแหละ โอ้โห นะ ขานี้ก็ธรรมดาที่ไหนนะ ให้กำลังใจคนนู้นก็ติดคุก ไปให้กำลังใจคนนี้ก็ทำท่าทางจะไม่รอดนะ <laughs> พินาศหมดแหละนะ อยู่ใครไม่ได้หรอกนะครับ อยู่ได้ก็จะพินาศหมด ก็จะมีปัญหามีประเด็นนะครับ ให้กล่าวถึงนะครับ โอ้ยตายแล้ว FC ช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ ดูเหมือนจะเก่ง เอาพูดง่ายๆนะ FC นะ ดูเหมือนเขาจะเก่ง รู้เรื่องกฎหมาย เรื่องนู้นเรื่องนี้รู้หมดอะ รู้ทุกอย่าง ตั้งแต่สากกระเบือจะเรือรบอะ FC <laughs> รู้ทุกเรื่อง แต่ถามว่าช่วยเหลืออะไรได้ไหม ไม่ได้เลยสักอย่าง รู้อย่างเดียว แต่ช่วยใครไม่ได้เลย โอ้ย ตายแล้ว อย่าไปพูดเลย เปลืองน้ำลายเปล่าๆ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เปลืองน้ำลาย เอาจริงๆ มีแต่น้ำลายล้วนๆน่ะ จะไปช่วยใครได้ ถามว่าช่วยใครได้บ้าง ไม่มี ไอคนที่เป็นห่วงนะครับ คนที่มันเป็นห่วงเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้เลย ช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ ไม่เห็นได้สักคนหนึ่ง ท่าทางจะแย่ทุกคนน่ะ ที่มันอยู่เข้าข้างเนี่ย มันเข้าข้างเมื่อไหร่คนนั้นเรียบร้อยหมดอ่ะ ตุยหมด ยาวๆไปเลย ไม่เคยพูดแค่ขยับตัวเนี่ย แล้วทุกคนน่ะ FC แล้ว เห็นเป็นแนวเดียวแนวทางเดียวกันไปหมดเลย ก็บอกว่าไม่ยากที่จะรอด ขี้หมาขี้หมาก็คือ โดนฟ้องนะครับ แล้วก็ เสียค่าปงค่าปรับโอ้โหนะครับไปไกลเลย FC อยู่นะ เขาบอกว่าเตรียมตัวเลยนะ รอได้เลยโอ้โหพูดอย่างนั้นเลยนะ เตรียมตัวรอได้เลยถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ FC แย่นะแอดบอกเลยเราว่าแย่มากนะคนนี้นะครับ แย่ ช่วยเหลือทำอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ คือ แต่ก็พูดไป เพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ได้ตัวเองได้ผลประโยชน์ไง FC พูดไปเพื่อให้ได้ผลประโยชน์แต่ก็ไม่ได้จะไปช่วยจริงๆอ่ะ คือหลอกอ่ะ หลอก FC ไปเฉยๆแหละว่า จะช่วยตาทำนู้นทำนี้พูดคือ พูดให้แก้ต่างเขาถามว่าช่วยอะไรได้ไหมคำพูดแก้ต่างเขาได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนลูกเขาลูกหลานเขาแต่ละคนก็คือทำผิดทั้งนั้นนะ FC เขาทำผิดทั้งนั้นจะไปช่วยอะไรได้อะ แล้วแต่ละคนที่โดนอ่ะไม่ใช่ พูดง่ายๆไม่ใช่เขากลั่นแกล้งนะแต่ละคนที่เขาทำมานะไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งนะ ถ้ามันไม่ผิด นะยังไงมันก็ไม่ผิดถูกไหม แต่เนี่ยดูท่าทางแล้วไม่ ผิดทั้งนั้น คบกับคนที่เขาทำผิด FC มันก็จะเหลือไหมล่ะถามหน่อยนะ คุณคบกับคนที่เขาทำผิดมันจะเหลือรอดไหม โดนสิครับจะเหลืออะไรนะ ไม่มีใครอยากจะเป็นมิตรด้วยเอาพูดง่ายๆ ใครที่เป็นมิตรด้วยก็จะโดนคดีความหมดอ่ะ <laughs> ใครที่มาคบค้าสมาคมกับยายนี่นะ โดนหมด โดนหมดอู้ตายแล้วใครจะกล้ามาคบใช่ไหมคบก็มีเรื่องราวคบก็มีปัญหา ดีแล้วนะครับ อึ่งไฟเขาไม่อยู่ด้วยถ้าเขาอยู่ด้วยเขาโดนเหมือนกันแอดว่านะเอาจริง ดีแต่เขาชิ่งออกไปข้างนอกอ่ะ เขาไม่ยอมมาอยู่ด้วยถ้าอยู่ด้วยก็โอ้โห เป็นตัวสายล่อฟ้าดีๆนี่แหละ ตอนนี้ พูดไม่ออกแล้ว FC นะ แก้ไขอะไรก็ไม่ได้พูดไม่ได้แล้วเพราะอะไร ตัวเองทำไว้เยอะ สร้าง คือเหมือนกับจะดูเหมือนกับคล้ายๆจะช่วยลูก ช่วยลูกหลานตัวเองเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่ ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ช่วยใครเลย ช่วยคือช่วยตัวเขาเองมากกว่าที่เขาได้มากที่สุดก็คือเขาเนี่ยได้ผลประโยชน์คนอื่นไม่ได้เลยมีแต่เสียอย่างเดียว <coughs> สังเกตไหมล่ะ ที่เขาทำมาเนี่ย ใครได้ผลประโยชน์จากเขาบ้างไม่มีมีแต่เขามาเอา ยายคนนี้เขาจะมาเอาอย่างเดียวเขาไม่ได้อย่างอื่นเลยนะ ไม่มีจะช่วยใครได้อย่างนั้นไม่เห็นจะช่วยใครได้สักคนหนึ่งมีแต่เอาผลประโยชน์จากเขา ไปเกาะกระแสแล้วไปว่าตำหนิคนนี้ว่าตำหนิคนนี้ พูดครอบครัวเขานู่นนี่นั่นน่ะไม่รู้จริงก็พูดไปไง พูดให้เขาด่าไม่มีอะไรหรอกพูดให้เขาด่าเขาก็ด่าเอาสิ ด่าช้ำเลยล่ะ ด่าเสียเลย เสียยายเลยล่ะเอาจริง ด่าเหมือนเสียคนแก่ไปเลยล่ะ โอ้ยนะครับ เขาว่าเอาเสียมนุษย์เลย <coughs> เขาบอกว่าจะเกษียณอยู่แล้วนะครับจะกินเงินเกษียณอยู่แล้วโอ้โหยังมา บิดเบือนความเป็นจริงอีก โอ้เสียเลย FC ให้เด็กรุ่นหลังมาด่าโอ้โหอันนี้นะน่าเกลียดมากไม่มีใครรับได้เลยล่ะตรงนี้นะ คือคนเราเนี่ยต้องเป็น พูดง่ายเป็นแบบอย่าง ของคนรุ่นหลังถูกไหม เพราะอายุขนาดนี้ต้องเป็นแบบอย่างของคนรุ่นหลังว่าเราทำแบบนี้ลูกหลานจะได้เอาเยี่ยงอย่างทำตาม แต่นี่ไม่ได้เลย FC แม้แต่ลูกเขาเองถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็คงไม่เอาเยี่ยงอย่างหรอกเพราะเอาเยี่ยงอย่างนี้มันหมายถึงว่าอะไรคุกสิครับ หมายถึงคดีความทั้งนั้นเลยถ้าทำแบบเนี้ยนะ ใช่ไหมคุณลูกค้าคุณบินทวนนะคุณช่างบอยนะสวัสดีครับผมสวัสดี FC คุณนัทนะครับ คุณออโต้นะครับสวัสดีครับผม คุณ AI ด้วยนะครับ <coughs> พูดง่ายๆ หาคอนเทนต์นะครับหา พูดง่ายๆนะหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ไม่ได้สนใจคนอื่นว่า เขาจะคิดยังไง ไปบิดเบือนเขา บางทีเรื่องราวมันไม่ใช่เป็นความจริงใช่ไหม เขาก็ออกมาสอยเอาสิ ออกมาสอยเสียหมาเลย โอ้ยิ่งรู้ว่าเขาเหนือกว่าเนี่ยโอ้โหแม่งเครียด <laughs> ยิ่งรู้เขาเหนือกว่าเนี่ยรู้ยิ่งเครียดใหญ่เลยว่าโอ้โหนะมันต่างกันเยอะ คือวัยนี้กับวัยทำงานกับวัยที่เขาหาเงินมันคนละเรื่องกัน ความสามารถก็คนละอย่างเพราะเขาไม่สามารถจะไปหางานอื่นทำได้แล้วนอกจาก นั่งอยู่ที่ห้องอย่างเดียวทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ไม่มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องไปเรียนก็ได้ นะ เป็นผู้เนี่ยเป็นแม่ค้าตลาดสดก็ทำได้แบบเนี้ยเอาจริงๆ เป็นแค่แม่ค้าตลาดสดก็ทำได้ไม่ต้องไปอย่างอื่น ชัดเจนไหม ไม่ต้องไปหาอย่างอื่น เขาก็ทำได้เหมือนกัน ก็ไปแซะคนนั้นแซะคนนี้หาเรื่องให้กับตัวเอง ถ้าอยู่ ใกล้ๆกันอยู่ที่เดียวกันเนี่ย รับรองเขาไปเที่ยวหาถึงบ้านแล้วตามหาถึงบ้านแล้ว เห็นไหมชัดเจนไหม <coughs> คุณรสลินนะครับสวัสดีคุณจันดีด้วยนะครับคุณปิ่นทวนเนาะ เห็นไหมล่ะ FC ยังไงก็ไม่จบหรอกนะครับดูแล้วเนี่ยมันก็ยังหาเรื่องเขาอยู่ดีเพราะอะไรมันยอมให้เขาด่านะ เอาจริงๆมันยอมให้เขาด่าเพราะว่ามันต้องพูดไปไง มันต้องเอาวิพากษ์วิจารณ์ บางเรื่องก็ไม่ใช่มันหลายเรื่องเลยไม่ใช่เรื่องจริงไง ก็บิดไป บิดเบือนสร้างคอนเทนต์ของตัวเองเพื่ออะไรหาเงินไม่ได้มาช่วยลูกเลยลูกๆหลานๆเนี่ย จ่อคิวอย่างเดียวเลยอะ นะจ่อคิวอยู่อย่างเดียวเลย ต่อไปก็นู่นอ่ะจะช่วยได้ที่ไหนล่ะเดี๋ยวไปเจอแดน5แดน6เข้าไปทำไง มาลำบากอีก FC <laughs> ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้แถมยังโดนด่าอีกนะครับ เขาว่าเอาเสียเลยบอกว่าช่วยลูกตัวเองได้ไหม ไม่ได้ <coughs> เนี่ยจะโดนอยู่แล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างไหมไม่ได้สักอย่าง ติดต่อประสานงานใครได้ไหมก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือมาเกาะกระแสเพื่อหาเงินให้ตัวเองแค่นั้นเอง ดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ คนไม่มีประโยชน์ไม่น่าจะเอามาอยู่ด้วยหรอก เอามาก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ทำให้เสียลง ถ้าตัดขานี้ออกไปอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ สมเด็จ ถ้าไม่มี ขานี้เนี่ยรับรองได้ อาจจะดีขึ้นก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยอาจจะกลับมาดีกว่าเดิมก็ได้การพูดคุยเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวอะไรเนี่ย อาจจะคุยได้ดีกว่าแต่ไอ้นี่มันปั่นอยู่ไง มันปั่นอยู่จะไปคุยอะไรได้มันก็มันปั่นอยู่เนาะ มันไม่ให้ถูกกันอยู่แล้ว ปั่นไปปั่นมาอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้ถูกกันเพราะอะไรมันจะได้มีคอนเทนต์เล่นไง เนี่ยมันก็เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองมันไม่เอาสนใจเราครอบครัวคนอื่นแตกได้ยิ่งดีใหญ่ ยิ่งสามหลังนี่ยิ่งแตกได้ยิ่งดีใหญ่เพราะอะไรมันจะมีคอนเทนต์เล่นไง นะชัดเจนไหม FC ถามว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับครอบครัวเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้ว มันสร้างคอนเทนต์เพื่อเล่นงานเขาเพื่อไม่ให้ ดีกัน เพื่อไม่ให้คืนดีกัน มันก็เสี้ยมทางนู้นบ้างเสี้ยมทางนี้บ้างนะครับเสี้ยมให้โกรธกันนะ มันก็ได้มีคอนเทนต์เล่น เห็นไหมเขาก็ไม่สามารถจะคืนดีกันได้ โอ้โหเนี่ยมาด แผนการมันร้ายจริงๆ FC ร้ายมาก เอาจริงๆ <coughs> ยังไงก็แก้ไม่ได้หรอกถ้าตราบใดถ้ายังนับถือกันอยู่นะยังเป็นพรรคพวกเดียวกันยังอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ ไม่จบหรอก ยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ไม่ได้ช่วยอยู่แล้ว ไม่เห็นมันจะคิดจะช่วยเหรอ เอาแค่ตัวมันเองรอดก็พอ จบไหม FC แค่นี้เองนะครับ ทำอะไรได้บ้างอะปัจจุบันเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยมีแต่ ไปแย่คนนู้นบ้างแย่คนนี้บ้าง เห็นใครมีประเด็นมันก็เข้าไปแย่ แย่เขาก็ด่าเอาไม่มีปัญหานะครับด่ามาด่ากลับอะเอาง่ายๆ <coughs> ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะบอกตรงว่าไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วก็ช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้น สุดท้ายก็ถูกตัดสินอยู่ดี ถูกตัดสินอยู่ดี ช่วยอะไรเขาได้ไหม หลานชายช่วยได้ไหมไม่ได้เลย FC ตอนนี้ล่ะทุกข์ระกำลำบากแล้ว ขนาดคนรอบข้างเขาอะ <coughs> คนรอบข้างหลานชายเขานะเขาไปเยี่ยมกันเนี่ย เขาบอกโอ้โหสภาพโทรมมากก็พูดอย่างนี้เลย สภาพแย่มากคืออาจจะคิดมากเครียดข้าวก็กินไม่ค่อยได้เพราะว่าอาหารในนั้นก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ถูกปากนะคนเคยกินหรูอยู่แพงถูกไหม กินภัตตาคารกินอาหารเหลา แล้วอยู่ๆไปกินอยู่ในนั้น ความเป็นอยู่ก็แออัด มันไม่ได้ดีอยู่แล้วไม่มีพูดง่ายๆโดนกดดันอยู่ตลอดเวลาเอาง่ายๆ เห็นไหมล่ะดูอย่าง อดีตผู้กำกับสิเขายังทนไม่ไหวเลย ไม่ต้องคิดมากเลยอยู่ตรงนี้ก็ดูเอาเองกดดันแค่ไหน ข้าวปลาก็กินไม่ได้คนที่ไปเยี่ยมเขาบอกโอ้โหเขารับเขาเห็นแล้วผอมมากเลยเขาว่างั้นเครียด ถามว่าใครไปแกล้งเขาไหมถามเนี่ยแค่นี้แหละใครไปแกล้งเขาไหม ไม่มีเขาทำตัวเขาเอง FC ถ้าคุณทำดีเนี่ยคุณจะไปอยู่ไหมในแบบนั้น